ามนะคะการเป็น New Influencer นะคะอาจจะทำให้เอ่อก็ตอบโจทย์แล้วว่าคุณต้องทำกับสินค้าระดับโลกนะคะแล้ววันนี้เรามีแพลตฟอร์มช่วยใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยนะคะการที่คุณเองนะคะจะสามารถได้ในเป้าหมายในชีวิตที่คุณเลือกในตอนต้นได้เนี่ยนะแบบยั่งยืนในระยะยาวถาวรเนี่ยนะคะคุณต้องเป็น New Leader ค่ะแล้ว Guest Speaker ท่านสุดท้ายของเรานะคะก็จะมาแบ่งปันในเรื่องนี้เลยนะคะถึงความสำคัญของการเป็น New Leader นะคะซึ่งมันจะสามารถทำให้คุณตอบโจทย์เป้าหมายของคุณได้นะคะขออนุญาตแนะนำท่านอย่างเป็นทางการนะคะตัวท่านเองจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีปริญญาโทนะคะวิศวกรรม วิศวกรรมศาสตร์คอมพิวเตอร์จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะและเข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายตั้งแต่อายุ สิบเก้า นะคะแต่ไม่เคยพบกับธุรกิจที่เป็นของจริงเลยท่านใช้ประสบการณ์ทั้งชีวิตนะคะในการค้นหาธุรกิจที่สามารถจะตอบโจทย์ชีวิตของท่านได้จนกระทั่งมาพบกับธุรกิจนูสกินนะคะใช้เวลา สาม เดือนสร้างรายได้หลักแสนและใช้เวลา สาม ปีสร้างรายได้หลักล้านค่ะปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่ง Presidential Director ห้า ปีนะคะ Presidential เอ่อ เอ่อ Presidential Director Platinum สาม ปีและมีรายได้สะสมนะคะเกินกว่า สี่สิบ ล้านบาทไปแล้วอยากให้ทุกท่านนะคะกดเป็นเลขสี่สี่สี่นะคะเพื่อเป็นการต้อนรับคุณโป้งและพสิทธิ์ศศินนท์ปกรณ์ค่ะสวัสดีค่ะคุณโป้ง
โอเค สวัสดีครับผม คุณพี่หนูได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนมากๆค่ะ
อ่า ชัดเจนนะครับ ผมว่าเรื่อง product เนี่ยนะ เราน่าจะนะครับมั่นใจได้เลย เพราะว่านะครับสุดยอด เอ็ม ซี เรานะครับ ต้องบอกนะครับหน้าอายุ ห้าสิบสอง ใช่ไหมฮะ แต่ว่าตอนนี้นะฮะหน้าหน้าเนี่ยเหมือนกับตัวเลขนะ เป็น ยี่สิบห้า นะ <laughs> ขอเลข ห้าห้าห้า นะรัวๆนะให้กับ เอ็ม ซี ของเราหน่อยนะครับนะสินค้าก็อยู่ในระดับที่สุดยอดมากๆนะครับ ก็วันนี้นะครับยินดีมากที่ได้มาบรรยายนะในไม้ที่สามในวันนี้นะครับ ก็อย่างนี้อยากให้เราทุกคนเนี่ยรู้ว่าวันนี้ การฟังทั้งหมดในวันนี้นะครับ มันคือเรื่องเดียวเลยคือมันเป็นคำว่าโอกาส นะครับ เพราะว่าความสามารถที่ปราศจากโอกาสไร้ซึ่งความหมาย นะครับ ต่อให้เราเก่งแค่ไหน แต่ถ้าเกิดเราไม่เจอโอกาสในการพลิกชีวิต ชีวิตมันก็จะดำเนินไปเหมือนเดิม ใครเห็นด้วยพิมพ์เลขแปดรัวๆมาในห้องแชท นะครับ ผมเองกับภรรยาจบการศึกษาสายตรงวิศวกรรมศาสตร์คอมพิวเตอร์นะครับทำงานประจำอยู่ในสายวิศวะคอมพิวเตอร์โดยตรงภรรยาผมเองทำงานอยู่ธนาคารเอกชนยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งนะไม่เอ่ยชื่อนะแบงก์อะไรนะครับ แต่ดูในสไลด์นะครับ ก็เป็นพนักงานดีเด่นของธนาคารเนี่ยหลายปีนะครับ ตัวตัวเราเองนะฮะตัวผมเองก็เคยทำธุรกิจแบบแบบเนี้ยแบบสร้างทีมแบบนี้นะครับ ในตอนสมัยยังเป็นนักศึกษาอายุ สิบเก้า นะครับ ผมไม่เอ่ยชื่อว่าค่ายอะไรนะครับ เราดูสไลด์แล้วเราเดาเอาเองก็แล้วกันนะครับ ว่าค่ายอะไรนะนะครับนะซึ่งวันนี้ผมไม่มีเพื่อนร่วมค่ายเข้ามานะ สวัสดีคุณอ้อมนะฮะจากชลบุรีนะฮะได้ข่าวว่าเคยทำที่เดียวกันมาก่อนนะครับ ก็ใส่เต็มแม็กครับ ทุ่มเท หมดทั้งหมดที่เรามีละก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จ นะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่ ตามหาคือเรื่องเดียวเลยคือคำว่าโอกาส นะครับ เราทุกคนต่างตามหาเรื่องเดียวกันแน่นอนผมและภรรยาตามหาโอกาสมาทั้งชีวิต แล้วมีโอกาสเจอกับ ธุรกิจนี้นะครับผ่านการแนะนำของคุณตีและคุณจิราวัลย์เมื่อปี สองพันสิบห้า ขอเลขสองสี่สองรัวๆให้กับคุณตีและคุณจิราวัลย์รัวๆเลยนะครับ นั่นคือวันแห่งโอกาสเราไม่รู้จักกันมาก่อนนะครับผมเป็นคนแปลกหน้ากันมาก่อนนะและหลายครั้งโอกาสในชีวิตก็มักมาจากคนแปลกหน้าเสมอๆครับมันเป็นแบบนั้นนะครับชีวิตมันเป็นแบบนั้นนะ ซึ่งในวันนั้นเนี่ยผมประทับใจเรื่องราวของการที่ตัวท่านเองเนี่ยสามารถมีธุรกิจออนไลน์เนี่ยขยายไปในทั่วโลก นะครับแล้วผมยิ่งตื่นเต้น และตื่นเต้นอาจจะเป็นเพราะว่าเราจบวิศวะคอมก็ได้เราไม่เคยเห็นบริษัท ที่เป็นลักษณะแบบนี้ลงทุนคอมพิวเตอร์มากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านมาก่อน นี่คือสิ่งที่ไม่เคยเจอในวงการนี้นี่เป็นการลงทุนคอมพิวเตอร์ที่มากที่สุดในอุตสาหกรรมของธุรกิจละขอเลขแปดรัวๆให้กับธุรกิจนูสกินด้วยนะครับ และถ้าคุณสร้างธุรกิจด้วยการใช้แอปเวร่าบวกกับอีกหนึ่งแอปที่ชื่อว่า Stella สิ่งที่คุณจะได้ก็คือในการสะสะสมลูกค้า และสร้างทรัพย์สินทั่วโลกนะครับ ทั่วโลกจะอยู่ในกระดาษแผ่นเดียวมันจะเป็นเหมือนเราสร้างอาณาจักร แล้วอยู่ใน มือของเราเอง เพื่อนๆครับผมอยากให้วันนี้ คนที่มาจากต่างประเทศลองพิมพ์ชื่อประเทศที่ท่านอยู่มาในห้องแชทได้ไหม นะครับวันนี้ใครเข้าสู่วันนี้แล้วเราสร้างลูกค้าและสร้างทีมงานอยู่ต่างประเทศพิมพ์ประเทศที่ท่านอยู่มาในห้องแชทได้ไหมอยากให้เพื่อนที่เหลือเห็นว่าวันนี้อาณาจักรธุรกิจมันสามารถจะขยายไปได้ในทั่วโลกนะฮะทั่วโลกนะครับนะฮะนะซึ่งในวันนี้นะครับก็มีหลายคนที่มาจากจากจากทั่วโลกนะครับมาแล้วนะครับเห็นไหมฮะนะครับ ยู เอส เอ ก็มานะครับเยอรมนีก็มานะครับแล้วก็มีอย่างเงี้ยกระจายไปทั่วโลกผมเองปัจจุบันนะครับมีอาณาจักรธุรกิจและลูกค้าเนี่ยอยู่ในมากกว่าสามสิบประเทศทั่วโลกนะครับเอ้าโอ้มีไอร์แลนด์ด้วยเหรอครับสวัสดีนะครับคุณปุ๊กนะครับจากไอร์แลนด์นะฮะไอร์แลนด์นะฮะ I R E L A N D ใช่ไหมฮะ ในในในธงยังไม่มีใช่ไหมยังไม่มีในธงนะอ๋อมีประเทศใหม่แล้วเรานะนะสวัสดีครับนะครับทีมงานที่เราไม่เคยเจอมาก่อนอยู่ไอร์แลนด์นะฮะอยู่ในทีมงานของคุณเมย์นะฮะสวัสดีนะครับเจอทีมงานประเทศใหม่แล้วนะครับนะเห็นไหมใครว่าสุดยอดพิมพ์คำว่าสุดยอดมาในห้องแชทนะครับ เราสามารถสร้างลูกค้าและนักธุรกิจได้ทั่วโลก นะแต่ keyword ของมันก็คือคุณจะต้องรีบเปลี่ยนตัวเองนะ จากสถานะของการเป็น บี เอ เนี่ยขึ้นมาเป็น บี อาร์ ให้ไวที่สุดทุกคนวันนี้วันเริ่มเริ่มต้นธุรกิจเนี่ย คุณจะเป็น บี เอ ก่อนนะครับแล้วคุณรีบศึกษาว่าเราจะเป็น บี อาร์ ทำยังไงเพราะถ้าเกิดคุณเป็น บี อาร์ เนี่ยคุณจะมีรายได้ ห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายในทีมจากทั่วโลกนะครับ ผมเองเข้ามาทำธุรกิจปี สองพันสิบห้า ในวันแรกพี่หนึ่งกับพี่จีเนี่ยท่านก็เขียน win-win ให้ผมดูอะนะครับท่านก็เขียนในกระดาษนะครับแล้วกระดาษแผ่นนั้นก็คือกระดาษในจอที่ผมเอาขึ้นในวันนี้นะครับ ซึ่งถามว่าในวันแรกเนี่ยผมเห็นไหมผมเข้าใจไหมผมไม่ได้เข้าใจ ผมไม่ได้เข้าใจทั้งหมดตั้งแต่ในวันแรกแต่ผมเห็นเราเราว่าเฮ้ย ถ้ามันเป็นไปได้ มันน่าจะเปลี่ยนชีวิตนะคือถ้ามันเป็นไปได้มันน่าจะเปลี่ยนชีวิตถ้าเราทำได้ชีวิตก็จะดีขึ้นผมรู้แค่นั้นในวันแรก ซึ่งเดี๋ยวในวันนี้ผมจะเล่าเรื่องราว win-win ให้เราฟังว่าไอ้แผนธุรกิจที่ชื่อว่า win-win เนี่ยนะแผนกลยุทธ์ทีมเนี่ย มันเป็นยังไงและมันสร้างยังไงนะครับใครพร้อมแล้วพิมพ์เลขสามรัวๆมาในห้องแชทนะครับ แผนธุรกิจวันนี้ชื่อว่า Modern Win-Win นะครับ Modern Win-Win มีข้อกำหนดทั้งหมดสามข้อด้วยกัน ถ้าคุณทำสำเร็จคุณจะมีรายได้ห้าเดือน เป็นกำไรหลักแสนบาทต่อเดือน นั่นแปลว่าคุณมีโอกาสได้รายได้หลักแสนก่อนสิ้นปีแม้คุณจะเริ่มต้นในวันนี้วันแรกก็ตาม นะครับ ห้าเดือนแสนประกอบไปด้วยการทำงานสามข้อนะครับคืออะไรบ้างเราเรียกว่า สาม เอส นะฮะ S ตัวที่หนึ่งคือ Start Start คืออะไร Start คือการใช้สินค้าอะไรก็ได้ห้าร้อยคะแนนขึ้นไป นะครับนี่คืออันที่หนึ่งนะ S ตัวที่สองคือ System Learning นะครับ จัดเวลาซื้อบัตรเข้างานประชุมที่ใกล้ที่สุด นี่คือ S ตัวที่สอง และ S ตัวที่สามคือ Sponsor ครับ One People อย่างน้อยหนึ่งคนต่อเดือนหมายถึงว่านำส่งโอกาสทางธุรกิจหรือโอกาสในการใช้สินค้าให้กับคนอย่างน้อยหนึ่งคนต่อเดือนและนี่คือ สาม เอส นะใครฟังทันพิมพ์เลขสามรัวๆมาในห้องแชทได้เลยนะครับนะทีนี้การเติบโตเป็นยังไง เดือนที่หนึ่งเราเริ่มต้นจากตัวเราใช่ไหมเราทำอะไร เราก็ใช้สินค้าห้าร้อยคะแนนขึ้นไป ใช่ไหมแล้วก็ซื้อบัตรงานที่ใกล้ที่สุดนะตอนนี้ก็เป็นบัตร ที่ชื่อว่างาน New Influencer แล้วก็บัตร Success Olympic นะครับเอางี้ก่อน คุณมีสินค้าใช้ห้าร้อยแต้มขึ้นไปแล้วมีบัตรอยู่ในมือ นะครับเดือนที่หนึ่งทำอะไรเราก็นำเสนอธุรกิจหรือสินค้าให้กับคนหมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งก็จะมีสินค้าเริ่มต้นห้าร้อยคะแนนถูกป่ะแล้วก็จะมีบัตร เอส โอ หรือบัตร New Influencer อยู่ในมือคือการการไปงานที่ใกล้ที่สุดนะครับตรงนี้จะเรียกว่าหนึ่งกิ่ง <coughs> นะ หนึ่งพัน คะแนนเรียกว่าหนึ่งกิ่งโอเคไหมครับ หนึ่งพัน คะแนนเรียกว่าหนึ่งกิ่งนะครับเดือนที่หนึ่ง จบเท่านี้คุณมี หนึ่งพัน แต้ม นะครับเดือนที่สองเราทำอะไร เดือนที่หนึ่งมีหนึ่งกิ่งเดือนที่สองขยายเบอร์สองนะเบอร์สองคือสีแดงเห็นไหม และเบอร์สองทำอะไรเบอร์สองก็ทำเหมือนที่คุณทำเดือนที่แล้ว นะครับก็จะกลายเป็นสองกิ่งใช่ไหมแต่หนึ่งก็จะขยาย หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง ก็จะขยาย หนึ่งจุดสอง ฉะนั้นเดือนนี้คุณจะมีทั้งหมดสองกิ่งคือสีแดง เห็นไหมฮะนั่นก็คือเงื่อนไขก็คือแต่ละกิ่งก็แตกตัวด้วยด้วยข้อกำหนด สาม เอส ตรงนั้นนะครับเดือนที่สามเราแตกตัวเป็นสีเขียวคือเบอร์สาม สามแตกตัวเป็น สามจุดหนึ่ง ถูกไหม เบอร์สองเช่นเดียวกัน สองจุดหนึ่ง ก็ด้วยหนึ่งก็ด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง ก็ด้วย หนึ่งจุดสอง ก็ด้วยฉะนั้นเดือนนี้คุณจะมีกิ่งทั้งหมดหกกิ่ง นะครับเดือนที่สี่ทำอะไรทำเหมือนเดิมครับคุณแตกสีฟ้าสีฟ้าแตกไปจากสีเขียวนะครับทุกกิ่งแตกตัวแบบนี้เดือนที่สี่คุณทั้งหมดสิบแปดกิ่งครับและคุณจะจบ บี อาร์ ในเดือนที่สี่เรียบร้อย นะครับคะแนนในจอเนี้ยคุณจะมีคุณสอบเป็น บี อาร์ เนี่ยภายในเดือนที่สี่นะครับและตั้งแต่เดือนที่ห้าเป็นต้นไป เราจะเริ่มต้นรับรายได้ ห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากอาณาจักรธุรกิจ ทั้งในและต่างประเทศที่องค์กรขยายไปนะครับ เดือนที่ห้าคุณจะมีกิ่งใหม่ทั้งหมดห้าสิบสี่กิ่ง นะครับหนึ่งกิ่งมีคะแนน หนึ่งพัน แต้ม ดังนั้นคะแนนทั้งหมดจะเป็น ห้าหมื่นสี่พัน คะแนนถ้าคุณมีคะแนน ห้าหมื่นสี่พัน คะแนนคุณจะมีรายได้ในเดือนนั้นคือมากกว่า แปดแสน บาทต่อเดือนเพื่อนๆครับ ถ้ามีเงินเข้าบัญชีเดือนละ แปดแสน บาทต่อเดือนใครคิดว่าเป็นรายได้เสริมที่ดีบ้างพิมพ์คำว่าดีมาในห้องแชท <laughs> นะถ้ามีรายได้นะครับเสริมเดือนละ แปดแสน ต่อเดือนใครว่าเป็นรายได้เสริมที่ดีพิมพ์ว่าดีมาในห้องแชทนะครับแล้วคนบอกคุณโป้งไม่ใช่แล้วมันไม่เสริมแล้วอย่างนี้มันเป็นรายได้หลักไปแล้วนะครับถูกต้องครับมันเป็นรายได้หลักไปเรียบร้อยแล้วครับนะครับ แต่อย่าลืมนะ ในจอนี่คือการแตกตัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถูกไหมแปลว่าทุกกิ่งจะต้องแตกหมดทุกกิ่งซึ่งในความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้ ในทางปฏิบัติไม่มีทางที่ทุกอย่างจะเกิดขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ กลับมาที่ความเป็นจริง แล้วถ้าเกิดสมมุติ เราชวนห้า แล้วทำแค่หนึ่งล่ะแปลว่าสี่คนไม่สนใจ คุณเข้าใจในความหมายใช่ไหมครับชวนห้าแต่ทำแค่หนึ่ง เป็นไปได้ไหมคำตอบคือล้านเปอร์เซ็นต์ นั่นก็แสดงว่าการแตกตัวเกิดขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในหน้าจอถูกไหม แต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นคอมมิชชั่นมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ดังนั้นโปรเจกต์ Win-Win เป็นโปรเจกต์ซึ่งออกแบบให้เรานะฮะทำสามข้อในจอ นะครับและแม้เพียงคุณทำได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่เขียนในจอเพื่อนๆก็มีรายได้มากกว่าแสนบาทต่อเดือน ใครว่าสุดยอดขอเลขสามรัวๆมาในห้องแชท และนั่นคือสามสิ่งที่ต้องทำนะเพื่อนๆครับ ผมฟังในวันแรกนะผมคิดง่ายๆนะครับเอาวะนะฮะทำงานประจำมาเป็นสิบปีเงินเดือนนะฮะเงินเดือนเงินเดือนเนี่ยเพิ่งได้หลักแสนงานประจำทำมาเป็นสิบปีนะแต่อันเนี้ย แหมถ้าเกิดทำได้ เพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วได้เดือนละแสนนะก็น่าลอง สมมุติว่ามันใช้เวลานานกว่าในจอหน่อยก็น่าลองถูกไหมแต่เอาเข้าจริงๆครับโดยส่วนตัวนะผมทำรายได้หลักแสนจบตั้งแต่เดือนที่สามนะครับใครว่านูสกินสุดยอดพิมพ์เลขสามในห้องแชทผมแตะคอมมิชชั่น หลักแสนตั้งแต่เดือนที่สาม นะครับ เรียนให้คุณอ้อมชลบุรีรู้เลยนะครับว่าผมเคยทำธุรกิจนะฮะยักษ์ใหญ่มาก่อนนะฮะผมทำห้าปียังไม่เคยได้หลักแสนแม้แต่เดือนเดียว แม้แต่เดือนเดียวนะ แต่ที่นี่ใช้เวลาสามเดือนแตะคอมมิชชั่นหลักแสนและหลังจากนั้นคอมมิชชั่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและผมใช้เวลาทั้งหมดสามปีในการรายได้หลักล้านต่อเดือนนะฮะและชีวิตเปลี่ยนแปลงไปมหาศาลจากธุรกิจนูสกินกับ โอ ที จี System เซเว่น ขอเลขเจ็ดรัวๆให้กับระบบของเราด้วยนะครับ นะครับ นูสกินอย่างเดียวคุณโชคดีแล้วนะ และคุณโชคดีอีกเด้งหนึ่งเพราะว่าคุณอยู่ในระบบ System เซเว่น และนี่คือระบบที่เราสร้างธุรกิจไปด้วยกัน และทั้งหมดของทั้งหมดเป็นเพราะว่า เราได้รับโอกาส ที่ดีที่สุดในชีวิต จากคุณตีและคุณจิรวรรณขอเลขสองสี่สองรัวๆให้กับพี่หนึ่งกับพี่จี้เลยครับ นะครับ เพื่อนๆคิดภาพตามผมนะ สองศูนย์หนึ่งห้า ได้เจอกับท่านซึ่งเป็นคนแปลกหน้ากันมาก่อน นะ สองศูนย์สองศูนย์ ซื้อบ้านในฝัน ภาพนี้ถ่ายตอน โครงการรับมอบบ้านในฝันตอนปีสองศูนย์สองศูนย์ นะครับธุรกิจนี้ มหัศจรรย์มากๆเพื่อนๆครับ ใครอยากจะมีโอกาส ได้ฟังการบรรยายของโค้ชของผมบ้างผู้ซึ่งเปลี่ยนแปลงชีวิตผมไปตลอดกาล พิมพ์คำว่าเรามาในห้องแชท นะครับ mentor ของเรา mentor ของ System เซเว่น นะครับคุณจะพบกับท่านได้ เดือนละหนึ่งครั้งเท่านั้นในงานที่ชื่อว่า New Influencer Startup หรืองาน เอ็น ไอ เอฟ นะครับงานงานนี้จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบหก กันยายน นะใครมีบัตรแล้วหรือล็อกไว้เรียบร้อยแล้วพิมพ์เลขหนึ่งหกรัวๆมาในห้องแชทเลยครับ นะครับใครมีบัตรแล้วหรือล็อกไว้แล้วพิมพ์เลขหนึ่งหกมาในห้องแชทได้เลยนะครับงานวันที่สิบหกนะครับห้ามไปไหน ถนนทุกสาย มุ่งสู่งาน New Influencer Startup นะครับเราจะพบกันในวันเสาร์หน้าที่โรงแรมแมนดารินนะครับและ พบกัน อีกครั้ง ในเดือนสิบ ทั้งหมดเพื่อรวบรวมคนครับ ของทุกคนไปในงาน New Influencer Success Olympic ที่จะจัดขึ้นในเดือนสิบสองคือเดือนธันวาคม นะเอาใหม่นะ เดือนนี้ ถนนทุกสายมุ่งหน้าสู่งาน New Influencer Startup วันที่สิบหก นะครับแล้วเราจะเพิ่มจำนวนคนเข้าระบบโดยการทำวินวินนะนะครับเดือนสิบพาคนมางานเพิ่มเดือนสิบเอ็ดพาคนมางานเพิ่มและเดือนสิบสองเคลื่อนคนทั้งหมดของเราไปในงาน Success Olympic นะครับจำนวนขั้นต่ำแต่ละคนคือห้าบวกขึ้นไปใครเข้าใจพิมพ์เลขห้ารัวๆมาในห้องแชท นะครับและนี่คือการพาคนเข้าระบบคุณจะพบความสำเร็จแน่นอนนะครับ จบสัมมนาวันนี้ต้องทำอะไรนะครับรีบติดต่อวางแผนกับผู้แนะนำของท่านด่วนทำอะไรบ้าง เลือกสินค้า นะครับ ห้าร้อยคะแนนขึ้นไปเพื่อทำตามกฎของวินวินข้อที่หนึ่ง นะครับถาม ผู้แนะนำเลยว่าอยากเริ่มต้นวินวินละเลือกสินค้ากับเขาว่า คุณจะเริ่มต้นสินค้าอะไรบ้างเพื่อเป็นการเริ่มต้นธุรกิจ และหลังจากนั้นสอบถามเขาว่าแล้วพอมีสินค้าแล้วนะ จะยื่น แอล โอ ไอ และเป็น บี อาร์ ให้ไวที่สุดต้องทำยังไง keyword ของธุรกิจคือ ยื่น แอล โอ ไอ และเป็น บี อาร์ ให้ไวที่สุด นะครับทุกคนพิมพ์ว่า บี อาร์ มาในห้องแชทได้ไหมครับ นะครับ และต้องบอกวันนี้นะครับ ทุกคนอยู่ในโอกาสธุรกิจที่สุดยอดให้เราท่องไว้นะครับ ของหมดกดเวร่า ขึ้น บี อาร์ ปรึกษาโค้ชนะของหมดกดเวร่าหรือสเตล่า ขึ้น บี อาร์ ให้ปรึกษาโค้ช นะครับแล้ววันนี้นะครับการบรรยายทั้งหมดในวันนี้ผมสรุปอีกครั้งเหมือนสไลด์ที่เหมือนตอนขึ้นต้นนะฮะ ทั้งหมดของทั้งหมดในวันนี้ ต่อให้คุณไม่เข้าใจอะไรเลยสักเรื่องนะ ไม่เป็นไรขอให้เรารู้ว่า ที่อยู่หน้าจอในวันนี้มันคือโอกาส ที่เข้ามาในชีวิตของเราทุกคนคุณแม่ครับ ในหนึ่งครั้ง ของหนึ่งชีวิต อาจจะไม่พบโอกาสเลยก็ได้ อันนั้นไม่น่าเสียดาย
เอ่อเสียงคุณโป้งหายไปไหมคะ เอ่อ เสียงหายนะคะเสียงหายอันน่าจะอินเทอร์เน็ตค้าง ค่ะคุณโป้งคะ อ่า คุณโป้งคะ โอเคอ่ะคุณโป้ง
เน็ตหลุดพอดีครับนะฮะ
โอเค
หลุดไปตอนคำคำพูดว่าอะไรครับพี่หนู
ค่ะค่ะ คือ <laughs> ค้างไว้ตรงหน้าโอกาสแล้วก็
โอเค
จ้า
นะฮะสั้นๆนะ
ค่ะ
ขอให้ทุกท่านเห็นโอกาสในวันนี้ นะครับสิ่งที่น่าเสียดายที่สุดไม่ใช่ไม่ได้รับโอกาสแต่คือโอกาสที่อยู่ตรงหน้าแต่เรามองไม่เห็นเพราะความสามารถที่ปราศจากโอกาสนั้นไร้ความหมายขอให้ทุกท่านนะครับมีความสามารถและเห็นโอกาสที่อยู่ในหน้าจอในวันนี้และเราพบกันในงาน New Influencer Startup ในวันเสาร์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอเคค่ะกดห้าห้าห้ารัวๆให้กับคุณโป้งเลยนะคะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะ